อุ้ยโดนว่ะ เฮ้ย พลาดแล้ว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  สับครับผม โดนบ้างแล้ววะ มา เจออันติของผมหน่อย ฟันยับครับ มาครับฟันแบบใช้ฮาคีฟันอะ ฟันครับฮาคีฟันโอ้เอาแก เข้าผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆวะโอ้โหโดนอันติ สุดเกินอันติ โอ้โห เขาเรียกดาวตกมาไม่ใช่ภูเขาไฟนะ โดน ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับมาใช้อันติหน่อยมา ปืนพกปืนพกว้าย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ZeroEx นะครับ ก่อนจะชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
よくやった。
ทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะครับโอเคครับผมก็วันนี้เรายังอยู่กับเกม
晩飯考えねえとな。
One Piece เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำการเล่น Battle 3 ต่อ 3 นะครับผมก็ เราจะทำการกดสุ่มเหมือนตามเคยเลยก็อย่างที่ผมอัดลงไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะทำการสุ่มตัวละครโดยที่เราจะเล่นแบบสุ่มไม่ได้ไต่แรงนะครับผมก็คือสุ่มกับแบบ จับคู่ต่อสู้โดยอัตโนมัติโดยที่เขาจะจับคู่กับให้เรานะครับโดยที่เรา จะได้ไม่ต้องแบบโดนตัวละครโดนฝั่งตรงข้ามแบนตัวละครของเรานะครับผมก็เดี๋ยว เราก็ ลองไปเล่นดูนะครับผมก็เดี๋ยวเรา ทำการสุ่มเลยนะครับผมก็โอเคครับผมก็ เดี๋ยวเราจะทำการ กดไปหน้าที่เราจะสุ่มแล้วไปสู้กับคู่ต่อสู้นะครับผมก็เราจะกดอันเป็นอันแรกนะครับผมโอเคครับผมก็ตัวละครที่ผมเลือกในวันนี้ก็จะมีอยู่3ตัวละครนะครับผมก็ จะเป็นแชงคูดเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ผมเลือกไว้นะครับผมโอเคครับผมก็จะประมาณนี้ตัวที่2เป็นซันจิขาดำนะครับผมก็เอามาแทนคิสรุนะครับผมเพราะว่าเล่นไปรอบที่แล้วก็เล่นคิสรุไปแล้วนะครับผมก็ โอเคครับผมก็ตัวที่3นี่จะเป็น ลูฟี่นะครับผมก็เอามาแทนที่กับมันโก้นะครับผมก็โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตัวละครที่ผมเลือกไว้นะครับผมก็ก่อนที่เราจะเอาไป battle กันนะเนาะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราทำการกดสุ่มเพื่อ เลือกฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับผมว่าเราจะไปเจอคู่ต่อสู้แบบไหนแล้วก็เจอตัวละครแบบไหนนะครับโอเคครับผมก็กดเริ่มเลยได้เลยครับ โอเคครับผมเขาก็ได้จับคู่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตัวละครที่เราต้องเจอก็คือมีแชงคูด ซันจิแล้วก็อาคาอินุนะครับผมก็ของฝั่งเราก็ตามนั้นเลยที่ผมบอกแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ แชงคูดเจอแชงคูด ขวาไปขวาไปสู้ อุ้ยโดนอีกแล้ว โดนครับโดนครับ มาดิมาดิมาดิ สวย
อุ้ยโดนว่ะ เฮ้ย พลาดแล้ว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  สับครับผมอุ้ยโดนนะโดนนั่นน่ะ ใช้อันติแรกครับผม สวดไปครับผม ทำไมผมต้องเจอแบบแชงคูที่อ่อนของผมวะเนี่ย คอยดูกันครับมา จะเก็บ3ไหมโอ้สวยครับผมคู่แรกไปแชงคูดฝั่งผมก็ชนะเป็นทันทีครับผม มาครับตัวละครตัวที่2ครับผมสู้กับซันจินะครับ สวยครับ อุ้ยโดนอีกแล้ว มา ก็มาดิครับอุ้ยไม่โดนว่ะอันนี้ไม่โดนจริง สับไป สับไปอุ้ยโดนว่ะอุ้ยโดนโดนโดนซันจิเตะยับซันจิเตะยับ เดี๋ยวซันจิเจอซันจิคอยดูดิ เฮ้ยเฮ้ยโหดเกินเกินไปไหมเนี่ย โหเกิน โดนโดนบ้างแล้ววะ มา เจออันติของผมหน่อย ฟันยับครับ มาครับฟันฟันแบบใช้ฮาคีฟันอะ ฟันครับฮาคีฟันแตกครับก่อแตกครับทุกคน สวยครับ มาไขฮาคีโอ้โหสวยครับสุดเกิน ซันจิเก็บ2แล้ว มาครับ โดนแล้วผมโดนแล้ว ไม่น่ารอดนะผมอะ เฮ้ยเฮ้ยอาคาอินุใจเย็น โอ้โหสุดเกิน คือกล่าวว่าแบบเก็บ3แล้วเมื่อกี้เนี่ยทุกคนมา ซันจิกล่าวแบบล้างตาเลยอะ โอ้โดนว่ะ โหดเกิน โอ้โหอาคาอินุโหดเกินว่ะโอ้โหสุดเกิน ใจเย็นก่อนไหมอะ ถีบดิถีบยอดหน้ามัน อุ้ยโดนอีกแล้วอ่ะผมอ่ะ มาดิอาคาอินุเหรอถีบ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  ถีบถีบ โอ้ยโดนอีกแล้ว มาโดดเข้ามาดิ ถีบโอ้เอาอีกแล้วอ่ะมันแบบมุดดินอย่างเดียวเลยอาคาอินุสวย โอ้โหโหโหโอ้โหผมกล่าวว่าชนะแล้ว โหดเกินอาคาอินุ โอ้เอาอีกแล้ว เข้าผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆวะโอ้โหโดนอันติ สุดเกินอันติ โห เขาเรียกดาวตกมาไม่ใช่ภูเขาไฟนะ โพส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 เทกูคาเทกูแน่เถอะเนาะเฮ็ด มาครับอาคาอินุเจอกับลูฟี่ครับ ปึ้ง ปึ้ง โดนส้นตีนพี่ โดนหน่อยดิ โดนหน่อยดิสักที เตะลวดดิ เตะลวดดิ เตะเตะเตะ เตะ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  ต่อยครับซ้ำแล้วก็ต่อยอีกทีนึงเกาะแตกไหมอะ โอ้ยเกือบแล้วทุกคนโห นี่มันศึกล้างตากันหรือเปล่าครับเนี่ย ลูฟี่ โอ้อาไคนุต่อยยับเลยว่ะ มาโดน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  ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับมาใช้อันตีหน่อยมา ปืนพกปืนพกว้ายอาไคนุไปคุยกับลากมะม่วง <laughs> เรียบร้อยครับผมเราก็จัดการอาคาอินุไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอเคบอกแล้วเริ่มแรกไอ้แชงคูดก็เกือบชนะแล้วนะทุกคนแบบกะเก็บ3รวดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอเคครับผมคลิปก็ได้จบลงไปแบบเป็นที่ง่ายดายก็คือผมก็ชนะแบบชิวๆอ่ะทุกคนเกือบตายแล้วเริ่มแรกเกือบตายเกือบแย่มากด้วย โอเคครับผมก็คลิปได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยทุกคนไม่คิดว่าผมจะชนะได้นะเอาจริงๆเนี่ย คือแบบดูเชิงแล้วอ่ะผมก็เกือบแพ้ด้วยซ้ำนะทุกคน โอเคครับผมก็คลิปได้จบแบบนี้แบบเรียบง่ายไปๆครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นตัวละครตัวไหน ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมแต่ถ้าตัวละครตัวนั้นผมไม่มีผมก็เดี๋ยวจะ รอวันที่เขาให้กิจกรรมก็คือเหมือนประมาณว่าเขาจะแจกตัวละคร ไม่ได้แจกเขาจะทำอะไรเขาก็เหมือนประมาณว่าแจกตัวละครเพื่อให้เราเล่นตัวละครฟรีประมาณ4ตัวละครนะครับแต่เราไม่รู้ว่าGM เนี่ยเขาจะแบ่ง ตัวละครตัวไหนให้เราเล่นบ้างนะครับผมก็โอเคครับผมก็ประมาณนั้นโอเคครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ